ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือการกดกาวตรงจุดสแกนนิ้วเพื่อให้เราสามารถใช้งานฟังก์ชัน Ultrasonic Scan ได้นะครับ การใส่เคสบ้าง แบรนด์ดังมาสัก 4 รุ่นละกัน 4 รุ่น 3 ยี่ห้อ Ringke Fusion X นะครับ ตัว Spigen Crystal Hybrid UAG Pio นะฮะ รวมไปถึง UAG Civilian เพื่อนๆผู้ชมหลายคนที่ซื้อ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะครับ ขั้นแรกเลยที่หลังจากได้รับเครื่องเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงต้องหาฟิล์มกันรอยติดใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าที่ตัวเครื่องเนี่ยแกะกล่องออกมาแล้วมันจะแถมฟิล์มกันรอยมาอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่มั่นใจในคุณภาพฟิล์มบางๆที่แถมมา ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟิล์มที่เป็นที่นิยมสำหรับเจ้า Samsung Note 20 Ultra ในตอนเนี้ยก็ต้องเป็นฟิล์มกระจกประเภท UV อีกเหมือนเดิมนั่นแหละ ซึ่งวันนี้ผมมีฟิล์มกระจก UV ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับในประเทศไทยเนี่ยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกัน เป็นฟิล์มยี่ห้อ Hi-Shield แบบ UV นั่นเอง ซึ่งฟิล์มกระจกยี่ห้อ Hi-Shield เนี่ยเป็นที่ยอมรับนะฮะในบรรดาผู้ที่ติดฟิล์มหรือเลือกซื้อฟิล์มทั่วไปเนี่ยว่าเป็นฟิล์มที่มียี่ห้อค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควร รวมไปถึงคุณภาพฟิล์มหลังการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างดี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าด้วยความที่ฟิล์มมีคุณภาพของเขาเนี่ยจะช่วยทำให้การติดตั้งเนี่ยง่ายไหม วันนี้ผมเชิญน้องจากทางร้าน Gadgetzone นะฮะมาสาธิตวิธีติดฟิล์มให้ดู รวมถึงเผยเทคนิคลับที่ว่าติดฟิล์มกระจก UV จะสแกนนิ้วเนี่ยมันจะทำได้ไหมนะครับ เนื่องจากผมได้รับคำถามมาจากเพื่อนๆหลายๆคนว่าเฮ้ยติดฟิล์ม UV แล้วอ่ะมันสแกนนิ้วไม่ได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเผยเทคนิคลับในการติดฟิล์มกระจก UV แล้วสแกนนิ้วได้ให้เพื่อนๆชมกัน ซึ่งมันจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งวิธีที่น้องสาธิตเนี่ยเป็นวิธีที่ทางร้าน Gadgetzone ใช้ติดจริงนะครับ เริ่มต้นนะครับหลังจากเรารับเครื่องมาแล้วเนี่ยทำการปิดรูอุปกรณ์ ปุ่มกดต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันเวลาน้ำยากาวไหลจะได้ไม่เข้าอุปกรณ์นะครับ หลังจากเราทำการปิดรูอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดเคลียร์หน้าจอ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ก็ดูว่าไม่มีฝุ่นอยู่บนหน้าจอไม่มีลายนิ้วมือแล้ว เพื่อที่ว่าเวลาเราติดกระจกไปเนี่ยจะได้ไม่เห็นตำหนิอะไรใต้จอ ต่อมามาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นั่นก็คือการหยอดกาวและการวางกระจกนั่นเอง ในคลิปที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้นะครับ ทางร้าน Gadgetzone เลือกใช้วิธีหยอดกาว 3 จุดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคงจะมีคำถามว่าแล้วหยอด 1 จุดกับ 2 จุดเนี่ยมันผิดไหม ก็จะบอกว่ามันไม่ได้ผิดนะครับ แต่ที่ Gadgetzone เลือกใช้เทคนิคการหยอด 3 จุดเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าในการหยอด 3 จุดน้ำยากาวจะไปถึงหัวและท้ายได้ไวกว่าและสม่ำเสมอมากกว่าครับผมจบขั้นตอนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กับการหยอดกาวครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆวางกระจกไปนะครับ ให้ตัวเนื้อกระจกแนบกับน้ำยากาวก่อน พยายามอย่าให้เกิดฟองอากาศในน้ำยาในขั้นตอนนี้นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นมันจะไล่ออกยากแล้วก็เสียเวลาพอสมควร และก็รอน้ำยาไหลไปให้ทั่วจอนะครับผม ต่อมานะครับหลังจากวางกระจกเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการยึดกระจกนะครับช่วงบนเพื่อไม่ให้กระจกขยับได้นั่นเอง หลังจากเรายึดล็อกกระจกแล้วเนี่ยมันจะถึงขั้นตอนต่อไปที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ นั่นคือขั้นตอนที่จะทำให้เพื่อนๆทุกคนสามารถใช้งานฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือได้นั่นเอง ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือการกดกาวตรงจุดสแกนนิ้วเพื่อให้เราสามารถใช้งานฟังก์ชัน Ultrasonic Scan ได้นะครับ เริ่มต้นจากการที่ล็อกกาวช่วงด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางช่างจะทำการล็อกกาวทางด้านล่าง โดยที่น้องเขาจะใช้ แผ่นกระดาษแข็งสีดำที่ตัดจากกล่อง Hi-Shield นั่นแหละครับ มาเป็นตัวบังแสงเพื่อไม่ให้แสง UV เนี้ยมันโดนกาวตรงช่วงสแกนนิ้วนั้นแห้งนะครับ เราไม่ต้องการให้กาวช่วงนั้นแห้งในตอนนี้ นะครับผม ด้านล่างด้านมุมแห้งแล้วนะครับ จะใช้เทคนิคกดกาวครับ กดกาวยังไง กดกาวโดยการใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ หรือนิ้วอะไรก็ตามที่เราถนัดนะครับ ค่อยๆคลึงไปตามจุดสแกนนิ้ว เพื่อให้ปริมาณกาวที่อยู่จุดนั้นน่ะมันกระจายกระจายเฉลี่ยกันไป ให้ตรงจุดสแกนนิ้วบางลง เมื่อบางลงแล้วนะครับ ก็จะทำให้การสแกนนิ้วตรงนั้นน่ะทำได้ง่ายมากขึ้นครับ หลังจากกดกาวจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ว่าเรามั่นใจแล้วว่ากาวตรงช่วงนั้นบางลงแล้ว เราก็จะทำการฉายแสงครับ เพื่อให้แห้งนะครับ โดยขั้นตอนนี้เราเลือกฉายกันที่ประมาณ 30 วินาทีครับ หลังจากฉายเสร็จนะครับ เราก็จะ นำอุปกรณ์เนี่ยมาเก็บงานทำความสะอาดนะครับ โดยดูว่า ตรงไหนมีกาวเลอะมีคราบ กาวจากสกอตเทปที่เราติด เราก็จะทำความสะอาดในช่วงนี้เลย หลังจากที่แกะทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเช็คงานมั่นใจแล้ว ก็จะทำการฉายซ้ำให้แห้งครับ โดยที่การฉายซ้ำเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีครับ แต่ที่ทางร้าน Gadgetzone จับเวลาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 4 นาทีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตวิธีการติดฟิล์มกระจก UV ด้วยน้องช่างของทางร้าน Gadgetzone นะครับซึ่งวิธีที่น้องสาธิตเนี่ยเป็นวิธีที่ทางร้าน Gadgetzone ใช้ติดจริงนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคอื่นๆหรือเคยเห็นวิธีอื่นๆก็มาลองคอมเมนต์บอกที่ช่องคอมเมนต์นะครับทางเราจะได้อ่านแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันน่ะ ซึ่งหลังจากการติดตั้งเช็คการใช้งานอะไรเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าฟิล์มประเภท UV เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับซึ่งหลายๆคนกังวลว่าหลังจากติดฟิล์ม UV ไปกาวมันจะไหลเข้าไปในช่องต่างๆทำให้อุปกรณ์เสียหายหรือไม่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเรามีความเข้าใจในขั้นตอนที่จะติดตั้งรวมไปถึงมีการ save พวกปุ่มต่างๆรูช่องชาร์จหรือว่ารูปากกาเนี่ยโอกาสเสียหายเนี่ยน้อยมากๆจนถึงไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความเข้าใจในการติดตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับมาถึงต่อมาถึงเรื่องการสแกนนิ้วอย่างที่ผมกล่าวเมื่อข้างต้นคลิปอันนี้ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนลายนิ้วมือใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองสแกน นะฮะนี่ก็สามารถสแกนใช้งานได้เลย นะครับโดยที่ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนลายนิ้วมือใหม่ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจหน่อยนะครับว่าหลังจากติดฟิล์มกระจก UV ไปแล้วเนี่ยมันมีชั้นกระจกและชั้นกาวเพิ่มขึ้นมามันอาจจะสแกนไม่ได้รวดเร็วเหมือนยังไม่ได้ติดฟิล์มแต่นี้ถือว่าปกติธรรมดาครับผมต่อมานะครับมาดูเรื่อง feeling หลังจากการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้อดีหลักๆเลยที่หลังจากติดตั้งไปเจ้าฟิล์ม Hi-Shield ตัวนี้จะเป็นไงนะครับ จุดเด่นแรกเลยที่ผมเห็นเนี่ยหลักๆเลยก็คือความใสของกระจกฟิล์มครับซึ่งหลังจากลอก liner ออกมาแล้วนะครับก็ลองทาบเจ้าฟิล์มเนี่ยกับหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ drop รายละเอียดหรือแสงลงเลยแม้แต่น้อยครับซึ่งถือว่าความใสเนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆรวมไปถึง cutting ของกระจกนะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆซึ่ง cutting ของกระจกเนี่ยสำคัญอย่างไรนะฮะมันสำคัญตรงที่ว่าเวลาเราติดตั้งลงไปแล้วเนี่ยเมื่อฟิล์มแนบกับกระจกแล้วเนี่ย ถ้าฟิล์มมี cutting ที่ดีนะครับมันจะช่วยลดแสงรุ้งที่เกิดตามขอบจอได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเจ้า Hi-Shield เนี่ยพอติดลงไปแล้วเนี่ยลดการเกิดรุ้งให้น่ารำคาญตาลงไปได้เยอะเลยครับผม ต่อมามาถึงเรื่อง การใส่เคสบ้างซึ่งหลังจากที่ผมมองนะครับกระจกเนี่ย กับหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างเหลือพื้นที่ในการใส่เคสได้พอสมควรวันนี้ผมก็เลยจะยกตัวอย่างแบรนด์ดังมาสัก4รุ่นละกัน4รุ่น3ยี่ห้อที่ ค่อนข้างเป็นที่นิยมในตลาดนะครับจะลองใส่ให้ดูว่าใส่ได้ไหมนะครับผม ซึ่งเจ้า 4 รุ่น 3 ยี่ห้อเนี่ยที่ผมยกมาก็จะมี Ringke Fusion X นะครับ ตัว Spigen Crystal Hybrid UAG Pio นะฮะรวมไปถึง UAG Civilian ผมจะเริ่มที่เจ้า Ringke Fusion X ก่อนละกันนะครับ ซึ่งการใส่หรือการถอดเนี่ยก็ทำได้อย่างสบายๆเลยครับ เขายังเหลือพื้นที่อยู่เยอะพอสมควรเลย ซึ่งเราแทบไม่ต้องกังวลเลยครับในการถอดหรือการใส่เนี่ยว่าจะทำให้ดันฟิล์มไหม ตัวต่อมาเดี๋ยวผมจะลองกับตัว Crystal Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าตัว เคสใสหลังแข็งตัว ยอดนิยมของทางยี่ห้อ Spigen เลย เนี่ยครับหลังจากใส่ก็ยังเหลือพื้นที่พอสมควรเลยยังไม่เห็นการดันเลยนะครับ ไม่ว่าจะกดปุ่มหรืออะไรเนี่ย นะครับ ต่อไปก็จะลองกับตัว UAG Pio นะครับผม ต่อมา UAG Pio นะครับ ก็หลังจากใส่ไปแล้วก็ ค่อนข้างพอดีนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดที่สุดของ UAG นะครับ ด้วยขอบเขาที่ยกขึ้นมาค่อนข้างสูง จึงทำให้ในรุ่นก่อนๆในโมเดลก่อนๆของ Samsung อ่ะเจ้าเคสตัวเนี้ยค่อนข้างจะเป็นตัวปัญหาให้ฟิล์มกระจกกันรอยหลายๆแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง Hi-Shield กับเจ้าตัว UAG Pio รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยครับผม และต่อมานะครับเป็นเจ้า UAG รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็คือ UAG Civilian นะครับผม เจ้า UAG Civilian ก็ใส่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหลายคนที่หาเคสกันกระแทกแบรนด์ดังๆขอบยกสูงๆกันกระแทกดีๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าหายห่วงครับในการเลือกซื้อเคส คู่กับเจ้าฟิล์มกระจก Hi-Shield ตัวนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจเจ้าฟิล์มกระจก UV Hi-Shield พรีเมียมที่รับประกันยาวนานถึง 365 วันนะครับสนใจเจ้าตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าในห้างชั้นนำทั่วๆไปนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปเดินเลือกซื้อหาที่ไหนดีก็ติดต่อมาทาง Gadgetzone ได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Gadgetzone Thailand นะครับ Line OA Gadgetzone นะฮะหรือรวมไปถึงเว็บไซต์ www.gadgetzone.in.th นะครับ สำหรับสั่งซื้อออนไลน์ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้ หรือเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพละแวกใกล้ๆนะครับ อยากให้ช่างของทาง Gadgetzone ติดตั้งเนี่ยก็สามารถแวะเข้ามาได้ที่ซอยนวมินทร์70 นะครับ อยู่ไม่ไกลสังเกตง่ายๆ ซอยแมคโครนวมินทร์นั่นเอง หรือเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาทาง Gadgetzone ก็มีบริการ Delivery ติดฟิล์มถึงที่นั่นเอง เพียงแค่ท่านทักเข้ามาในแชทไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line OA นะครับ เราสามารถคุยกันนัดเวลาที่ลูกค้าสะดวกหรือช่างสะดวกเนี่ยแล้วก็บริการติดฟิล์มในที่ที่นัดหมายได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ